สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ เอ่อ จะว่าอยู่แบบโยนคนก็ได้นะครับ วันนี้ ผมจะมา โยนคนให้เอ่อเล่นแบบกวนๆเล่นกวนๆหน่อยนะครับ โดนโดน เอ้ยไป ผมมีวิธีหนึ่งนะครับ ไปไหนใครวะ ดูดูดูเขาแกล้งคนอยู่ เขาแกล้งบอท เขาแกล้งบอทหรือเปล่าใช้ดีหัว Roblox ไม่ใช้ดีหัวทอง ไป มันโยนได้ เหมือนทหารใน Forsaken ทหารใน Forsaken เปล่า
โอ้โหวิ่งเลยวิ่ง
กระดิ่งมาแล้วก็ อะไร ทหารใน Forsaken อีกอะ อ่ะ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  อ่ะมีปัญหาเหรอมีปัญหาได้ มาดิไม่กลัว สุ เอ้ย ไม่อวดแล้วเหรอไอเบคอนไม่อวดแล้วเหรอ ไม่อวดแล้วเหรอไม่อวดแล้วเหรอ คนบ้านเดียวกัน รู้บ้านแล้ว เรียบร้อย คนโง่ชอบเป็นอย่างนี้แหละ อุ้ยไอ้นี่อีกแล้ว เกลียด พาลงไปเลยพาลงไปเลย มันแค้นว่ะ แค้นแค้นเหรอแค้นเหรอแค้นเหรอ แค้นเหรอ มีคนเยอะๆใช่ไหมผมก็จะไปแจมด้วย อ๋อมันแค้นแล้วครับท่านผู้ชมมันแค้น มันขี้แค้น ดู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  ตัวแล้วตัวแล้วแล้ว ก็วิธีกวนคนสุดเจ๋งนะครับเราก็จะใช้วิธีนี้ เนาะ เอาสีลงนะเอาสีลงนะโอเคเห็นนะ นะเราจะดูบ้านเรือนประชาชนนะครับมันจะเป็นไงครับ สรุปว่าเจ้าของดูดี ใช่เพราะเราคือบ้านเดียวกัน เราว่าเราแค่ เข้าไปในนี้ โอเค มาแล้วนะ โอเค นี่คือป้อมปราการของเรา อุ้ย เจอแล้ว แล้วก็ทุกคนนะครับ ถ้ามีใครขี่แบบนี้ อ่าฮะ นั่นแหละคือวิธี ถ้าไม่มีใครขี่หุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ ไอ้นุ ไอ้นี่ ไม่ใช่ดิ ไอ้นั่น โอ้ย ขี้กับใครวะ ใคร ไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นู่นนู่นนู่นไอ้นี่ ไอ้นี่อีกละ แค่จังวะ ไอ้นี่ เดี๋ยว อันนี้คือตัวทดสอบนะครับ ขอโทษนะครับ ไปนู่ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ผมจะไป น่าจะถ่ายประมาณสิบนาที เพราะผมขี้เกียจตัดนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีทีมงาน My Mate Mate ถ่าย ทันที อีกแล้ว
มาใส่เสื้อผ้า
มาแล้วนี่ไง คนหุ่นยนต์เต็มเลยนะครับ ใช้วิธีนั้นก็ได้นะครับ เขาจะเอาอันนั้นครอบ อันนั้นก็เป็นวิธี แต่ไม่ มันอาจจะจับเราก่อนจะครอบครับ เชี่ย เชี่ย ลืมแล้ว ลืมแล้ว ไม่ กระเบน กระเบน
ไปก่อน อ่ะขอครับไปหมด
นั่นแหละคือจุดเด่นที่เราจะจับ
เอามันขาเดียวกันเอาออก
ขาเดียว
ขาออกมันอันเดียว
น่ะ มันกระเด็นไปแล้วนะครับ มาดิ มาดิ มาดิ
ระวังเสียเสื้อ
อ๋อ มันกลัว
ทหารไหม เอาสีเขียวไหม
เป็นอะไร
สีเขียว
ผมจะมาลองใช้ เอา เอา แต่ผมเสกอีกก็ได้
สีเขียว
ผมไม่บินอ่ะ ผมไม่บิน โดน ใคร ใครมานี่ อุ้ย ใครล่ะ ใครอะเนี่ย ใครอะเนี่ย โอ้ย เขาใช้อะไรเนี่ย อ๋อ เขาใช้แมว เขาใช้แมวมาชนมันจะล้ม เดี๋ยวผมลองใช้กบดูมั่ง อันนี้ผมไม่รู้นะ ลองใช้ดูก่อน นั่นคือตัวทดสอบเหรอ ปุ๊บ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 ก็ล้มได้ จ่ามันต้องตั้ง ไป อ๋อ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  เขาโอ้ยไม่เข้ากล่องว่ะ เอ้ยเอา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 ไอเวียดนาม ไหนบอกจะรบกับกัมพูชาไงใจะยิน ตบตุดนะ เอาแล้วเอาแล้วเวียดนาม เวียดนามกากว่ะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เวียดนามมันอยู่ไหน ดูดูเวียดนาม เวียดนามดูนะจับคนอื่นมั่วนะจับคนอื่นมั่วนะข้อหาจับคนอื่นมั่ว ให้หันซ้ายแบบไปไป ไปไวเนี่ยหาย เอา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 สงสัยลอกเลียนแบบ ก็ตอนนี้ ทหารพรานเขาใช้กัน โอ้ยหยิบไม่ได้ ช่างมันเถอะ ออกให้หมด เราจะไม่ใช้มาก อ้าว มีปัญหาแล้วนะไอ้หนู ตกมานะตก เอาไม่ตกอีก นั่นคือของทหารพรานเขาใช้กันนะครับตอนออกไปรบ ไปไหนวะเอาเอาเอา ไอ้ยา ไอ้กากว่ะ กากว่ะกาก กากว่ะ กาก อ้า ใครมันดึงวะน่ะอ้าวอยากมีแจมเหรอไอ้ฟ้า ฮะ หลบฉายาเจี๊ยบไม่ได้หรอ อืมไม่โดน เหม็นเหม็น กัมพูชาจริงปะเนี่ยกัมพูชาจริงไหมเนี่ย เอาเอาเอาไอ้นี่ไอ้ไอเด็กยศกากนี่ว่ะ ไอเด็กยศกาก ไปไหน ไปไหนจะ ไม่ทันหรอกไปไหน เอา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 เวียดนามผมกันผมจะจับเสียไปด้วย ไม่รู้หนีก่อน
เอออ่ะที่เผา
เวียดนาม
ฮะ
เวียดนามอยู่ไหน คนไหนวะ จำไม่ได้ละ เหมือนเห็นคุณกำลังวิ่ง
โอ้
โปรปะเนี่ย วายกัมพูชา เฮ้ยเวียดนาม นั่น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 เขาโปรอย่าไปจับเขาเขาเป็นโปร เขาเป็นโปรเห็นไหมเห็นไหม เห็นก็ไม้ มันจับผมลงหลายรอบ เฮ้ยโอ้ไม่ทันว่า เอามันออกมา ใส่เสื้อเลยวะขอดูดิ ไม่ใช่เสื้อด็อกเตอร์แชปเอ้ยไม่ใช่เสื้อด็อกเตอร์แจ็คช็อปนี่หว่า ถ้ามีใครถาม ใคร ฝากมา ผมจะใช้บ้านสีแดงแต่เขามาแย่งผม อุ้ยใครวะ ตกใจหมด เอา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  ห้าวนี่หว่า ห้าวนี่หว่า ใครวะ ใครอะใครอะใคร อืม โยนกะ อ้าว ไหนวะ ยี่หกยี่ห้ายี่สี่ ผมต้องตามหามัน อย่าให้มันเข้าบ้าน เอ้ยอยู่นี่อ้าวไม่ทัน มันอยู่ไหนวะ เวลาจะหมดแล้ว ไอ้นี่บอกว่าไม่ใช่ มันจะอยู่แถวๆทางมือ ต้องรีบไป สี่สามสองหนึ่งโอเคกดบวก กดหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดบ้านให้ดูนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไป เลื้อนเนวูฮาเวน ผมมีหลายบ้านที่ผมดาวน์โหลดไว้เก็บไว้